อยากปลูกบักฮุ่งให้ดกๆแบบนี้ หรือแบบนี้ หรือปลูกหมากผลไม้หยังก็ได้รวมทั้งหมากสีดาหงเปาสืออยากให้มันดกๆแบบนี้ด้วยเทคนิคฝังขวด พร้อมแล้วไปพี่น้องพร้อมแล้วมาปลูกกันเลยขั้นตอนที่หนึ่งเลือกที่ดอนที่น้ำบ่ท่วมขังเด้อพี่น้องเฮาสิเอาหมองมากับอุปกรณ์ขุดหลุมบ่ว่าสิเป็นจอบเสียมเด้อพี่น้องไปเป็นต้นไม้ที่เฮาสิเอามาปลูกมื้อนี้เฮาได้บักฮุ่งเตี้ยชุมแพสิเอามาปลูกมื้อนี้ครับผมต่อไปไม้แห้งฟืนแห้งกิ่งไม้แห้งที่เฮาเอาไว้ดังไฟขอให้แห้งใกล้สิเน่าเปื่อยได้จริงดีนี่คืออุปกรณ์ที่เฮาใช้ดับต่อมาขวดน้ำขนาด
ครับ ต่อนี้ ต่อ ต่อ ลำ
หนึ่งจุดห้า ลิตรตัดก้นเจาะลักษณะแบบนี้ให้โดยรอบประมาณนี้เด้อพี่น้องสิใส่จักขวดก็แล้วแต่แต่มื้อนี้เฮาสิฝังสี่ทิศทางเอาประมาณนี้อันหนึ่งที่ขาดบ่ได้นั่นคือปุ๋ยมูลสัตว์เอาใหม่ๆออกจากคอกเลยก็บ่เป็นหยังให้มันมีความร้อนสูง
อีกครับ
สี่สิบถึงห้าสิบ องศาก็บ่เป็นหยังก่อนที่สิพาพี่น้องลงมือเฮ็ดในฐานะเกษตรครีเอเตอร์เฮาจำเป็นต้องมีตัวนี้เด้อพี่น้องขอโฆษณาจักหน่อยเป็นอุปกรณ์ที่เฮาใช้อยู่เป็นประจำใช้มาสิเกือบสองปีโอ้ยทนคักขนาดเป็นขาตั้งกล้องรุ่นนี้ได้ราคาบ่กี่บาทพับเก็บได้พกพาก็สะดวกพี่น้องเบิ่งแหน่เป็นตาเอาไปใส่เอาไปใส่กดเอายุทธการที่เฮาแนบไว้ให้เด้อต่อไปมาลงมือปลูกกันเลยต้นไม้มันต้องขุดหลุมสำหรับหลุมที่เฮาขุดก็จะมีความกว้างประมาณห้าสิบคูณสามสิบก็คือกว้างห้าสิบเซนลึกสามสิบเป็นหยังต้องลึกสามสิบเซนเพราะว่าเราจะฝังขวดแบบนี้ซึ่งขวดมันสิมีความยาวประมาณสามสิบเซนหนึ่ง
ครับ สามารถ ปลูกเลยครับ ครับ
สอง สาม สี่นี่คือขวดที่เฮาฝังสำหรับในกรณีนี้เนาะพี่น้องแล้วก็เติมปุ๋ยมูลสัตว์ลงไปฮ้อนๆวือๆนี่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องหลายคนคงสิสงสัยว่าเอ๊ะปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยใหม่ๆรากมันสิบ่เป็นหยังบ่เดี๋ยวสิอธิบายในท้ายคลิปเด้อตอนต่อไปเฮาสิใส่ไม้แห้งฟืนแห้งกิ่งไม้แห้งพวกนี้เนาะขอให้เป็นไม้แห้งหรือไม้เนื้ออ่อนได้ยิ่งดีเพราะว่ามันสิย่อยสลายได้ง่ายถามว่าเป็นหยังคือต้องใส่พวกนี้ก็ยังบอกว่าที่อธิบายท้ายคลิปครับจากฝังขวดใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ใส่ไม้ลงไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเฮาก็สิเอาดินกบซึ่งเฮาสิเฮ็ดแบบนี้อยู่ประมาณสองชั้นหลักสำคัญคืออย่าให้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกที่ยังฮ้อนอยู่อย่าให้มันขึ้นมาด้านบนเด้อพี่น้องให้มันอยู่ต่ำๆไว้ดีนักแลขอทบทวนให้พี่น้องอีกรอบนึงเนาะก็คือเฮาสิเฮ็ดอยู่สองชั้นสองรอบแบบนี้เนาะแต่ว่าเฮาสิแบ่งเป็นชั้นชั้นที่หนึ่งเฮาสิใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ชั้นที่สองเฮาสิใส่ไม้แห้งชั้นที่สามเฮากบหน้าดินเฮาสิเฮ็ดสามชั้นแต่ว่าสิเฮ็ดสองรอบรอบสุดท้ายเฮาสิกบหน้าดินให้พูนๆพี่น้องสิถามว่าเอ๊ะแล้วต้นไม้มันสิปลูกหม่องใดหม่องใดก็หม่องนี้นี่เด้แต่ว่าก่อนสิปลูกอย่าเพิ่งเด้อให้รดน้ำให้ดินมันอยู่โตซะก่อนเด้อพี่น้องรดน้ำลงไปชุ่มๆไปเลย
ขั้นเด้อ หลัง เดี๋ยวสิ ปลูกไ
หลังจากนั้นเฮาสิสร้างหลักปักฐานอยู่หม้องนี้ พี่น้องหลายคนก็สิจมในใจคือนานปลูกแท้เฮาก็บ่ปลูกดอกเฮาตั้งไว้ซื่อๆต้นไม้ของเฮาตั้งไว้แบบนี้ถุงดำก็บ่ต้องฉีกถุงทั้งสิ้นนะพี่น้องแต่ว่าตั้งไว้ก็อย่าลืมมัดกันล้มให้เขานำเด้อพี่น้องหลายคนที่สงสัยต่อไปสิสรุปให้ฟังเด้อว่าหนึ่งเป็นหยังคือใส่ปุ๋ยมูลสัตว์สดๆได้ทั้งที่มันยังมีความร้อนสูงอยู่สองเป็นหยังคือต้องฝังขวดสามเป็นหยังคือต้องใส่ไม้แห้งแล้วก็สี่เป็นหยังคือฝังห่างแบบนี้คือบ่ฝังชิดโคนต้นไปเลยคือจังซี่เนาะพี่น้องต้นไม้เขาบ่ได้กินอาหารเฉพาะทางรากหรือทางใบอากาศก็คือกันทางรากเขาก็ต้องการอากาศเฮาก็เลยฝังขวดส่งอากาศเข้าไปในสู่ระบบราก
ครับ
ฝังขวดแบบนี้ยังดีถึงเวลาหน้าแล้งเฮาหดน้ำหดหน้าดินแบบนี้จนกว่าน้ำจะซึมลงไปใส่เวลาบ่พี่น้องเปลืองน้ำพร้อม ถ้าเฮาหยอดสายยางหรือเทน้ำลงนี่โจกแบบนี้ก็ถึงรากโดยตรงเลยครับหนึ่งสองสามสี่นี่คือขวดที่เฮาฝังเป็นหยังคือต้องฝังสี่ขวดพี่น้องสิฝังจักขวดก็แล้วแต่แต่ว่าเฮาอยากฝังสี่ขวดถามว่าเป็นหยังคือฝังห่างแบบนี้ถ้าฝังไกลมันเป็นจังไดพี่น้องคือเฮาปลูกบักฮุ่งบ่ได้ปลูกผักบุ้งบักฮุ่งมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดี๋ยวต้นใหญ่มันสิเบียดบังเอาขวดเฮ็ดให้ขวดตีบตันเดี๋ยวเฮาสิหยอดสายยางลงไปหดน้ำบ่ได้เด้ตอนนี้ยังอยู่กับการฝังขวดถ้าเฮาคุ้มฟางคุ้มหญ้าโดนๆไปแบบนี้มันสิถมขวดที่เฮาฝังเด้เพราะว่าเฮาฝังต่ำเฮ็ดจังไดจังสิเห็นช่องว่างของขวดเฮาก็ใส่ขวดใหม่ลงไปแบบนี้ล่ะครับต่อไปตอบคำถามเป็นหยังคือสามารถใส่ปุ๋ยคอกสดๆปุ๋ยมูลสัตว์ที่ยังมีความร้อนได้เพราะว่าเฮาใส่ข้างล่างไว้เด้พี่น้องร้อนก็บ่เป็นหยังร้อนได้ยิ่งดีเพราะว่ามันสิสลายย่อยสลายกิ่งไม้ไม้แห้งที่เฮาฝังรวมลงไปพอความร้อน พอน้ำถือกับปุ๋ยเกิดความชื้นเกิดความร้อนย่อยสลายกิ่งไม้ถามว่าเฮาวางกิ่งไม้เป็นสั้นๆอยู่ข้างล่างนี่เป็นการเพิ่มช่องว่างในอากาศเฮ็ดให้ดินเฮาล้วนรากของต้นไม้ก็สิแทรกซึมลงไปได้ง่ายจนกว่าต้นไม้สิใหญ่ลงไปพวกนี้ข้างล่างมันก็ร้อนย่อยสลายเป็นอาหารปุ๋ยไปในตัวปลูกต้นไม้แบบนี้โอกาสที่รากจะเน่าโอกาสน้อยมากเพราะว่าเฮาเอาตั้งไว้ข้างเทิง
แถมครับ
จนกว่าต้นไม้สิใหญ่รากเขาก็ค่อยซึมลงไปข้างล่างก็เป็นปุ๋ยที่เย็นโตแล้วเนาะพี่น้องพร้อมที่จะเป็นอาหารของพืชในลำดับต่อไปนี่คือเทคนิคฝังหินฝังขวดที่เฮาเอามาเผยแผ่สู่พี่น้องเบิ่งในมื้อนี้ครับจากหลักการสู่ความน่าจะเป็นนำมาสู่การลงมือปฏิบัติจนเห็นผลได้ชัดเจนแบบนี้ ก็เป็นแนวทางของเฮาถ้าพี่น้องสนใจกดติดตามมาเรียนรู้ไปนำกันเด้อแต่อย่าลืม กดแชร์ให้ผู้อื่นเบิ่งนำเด้อ